ด้วยมหาเมตตา นำธรรมาธิปไตย สิ่งสูงสุดของมนุษยชาติ สู่ทุกท่าน ธรรมาธิปไตยมีอยู่แล้วทุกคน ธรรมาธิปไตยของพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงธรรม อันประเสริฐ และธรรมาธิปไตยของผู้ปกครองผู้ถือธรรมเป็นใหญ่ทุกระดับ องค์พระพุทธเจ้าทรงฝากไว้ ทรงสอนผ่านภิกษุ จึงนำมาสาธยายให้จำได้ใช้เป็น ธรรมาธิปไตยหมายถึง หนึ่ง จงอาศัยธรรมเท่านั้น ข้อที่สอง สักการะธรรม ข้อที่สาม ทำความ เคารพธรรม ข้อที่สี่ นับถือธรรม ข้อที่ห้า บูชาธรรม ข้อที่หก ยำเกรงธรรม ข้อที่เจ็ด มีธรรมเป็นธงชัย ข้อที่แปด มีธรรมเป็นยอด ข้อที่เก้า มีธรรมเป็นใหญ่ ธรรม หรือบรมธรรม ธรรมาธิปไตย เป็นศูนย์กลางของสรรพสิ่ง ในพระไตรปิฎก และประมวลจากการอ่านพระไตรปิฎก อีก ในหนึ่ง ธรรมาธิปไตยคือกฎธรรมชาติ อสังขตธรรม สภาวธรรม หมายถึง หนึ่ง สภาพที่ทรงไว้ สอง สภาวะที่ไม่ตาย สาม สภาวะสันติถาวร สี่ แก่นธรรม ห้า ต้นเหตุ หก สัจธรรม เจ็ด ความจริงแท้ แปด ความยุติธรรม เก้า หลักการ สิบ คุณธรรม สิบเอ็ด ความถูกต้อง สิบสอง ความประพฤติ ชอบ สิบสาม สัมมาทิฏฐิ สิบสี่ พระธรรม สิบห้า คำสั่งสอนของพระศาสดาที่ปรากฏขึ้น และอื่นๆอีกมากมาย เติมเต็มด้วยธรรมาธิปไตย ทางการเมือง หนึ่งเดียวของการเมืองชาวพุทธอริยะ การนำอย่างประเสริฐ การนำ การนำสัจธรรม มาใช้อย่างถูกต้องโดยธรรม ตามกฎอิทัปปัจจยตา ฝ่ายกุศล ฝ่ายบวก ฝ่ายพัฒนา ได้แก่ ข้อที่หนึ่ง หลักธรรมาธิปไตย จะเป็นเหตุปัจจัยให้มีหลัก พระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ สอง หลักพระมหากษัตริย์ยิ่งใหญ่ จะเป็นเหตุปัจจัยให้มีอำนาจ อธิปไตย เป็นของปวงชน ข้อที่สาม หลักอำนาจอธิปไตยของปวงชน จะเป็นเหตุปัจจัยให้มีเสรีภาพบริบูรณ์ ข้อที่สี่ หลักเสรีภาพบริบูรณ์จะเป็นเหตุปัจจัยให้มีความเสมอภาคทางโอกาส ห้า หลักความเสมอภาคทางโอกาส จะเป็นเหตุปัจจัยให้มีภราดรภาพ ข้อที่หก หลักความมีภราดรภาพ จะเป็นปัจจัยให้มีเอกภาพ หรือรู้รักสามัคคีธรรม ข้อที่เจ็ด หลักความมีเอกภาพหรือรู้รัก สามัคคีธรรมจะเป็นเหตุปัจจัยให้มี ดุลยภาพ ข้อที่แปด หลักดุลยภาพ จะเป็นเหตุปัจจัยให้ มีหลักนิติธรรม ข้อที่เก้า หลักนิติธรรม จะเป็นเหตุปัจจัยให้มีรัฐบาลเฉพาะการปกครองโดยธรรม และการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยธรรม และพระราชบัญญัติต่างๆเป็นธรรม ด้วยปัจจัยแห่งการปกครอง ธรรมาธิปไตยเก้า เมื่อพระเจ้าแผ่นดิน ทรงสถาปนาพระราชทานเป็นหลักการปกครองแห่งชาติ ย่อมเป็นเหตุปัจจัยดี ยิ่งต่อรูปการปกครองระบบ รัฐสภาให้มีประสิทธิภาพ และจะเป็นปัจจัยต่างอิงอาศัยให้ระบบเศรษฐกิจพอเพียงได้แบ่งบานทั่วเมืองไทยและสากลโลก และในที่สุด จะเป็นปัจจัยให้ปวงชนได้รับความเป็นธรรม ทั้ง ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ กลับมาถูกต้องยิ่งใหญ่เป็นฝาชีใหญ่สูงสุด เป็นองค์เอกภาพสูงสุด ดุจดัง ธรรมาธิปไตยบรมธรรม ดุจดังดวงอาทิตย์ หรือดุจดังเสาหลัก ผักบุ้งเลี้ยง ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง อย่างยั่งยืนสืบไป ทุกๆอย่างดำเนินไปตามหลักธรรมชาติ เอกภาพแผ่กระจาย แตกต่างหลากหลายรวมศูนย์ เกิดดุลยภาพ ท่านคนดี ต้องได้อ่านของดีได้ฟังของดี ภายใต้กฎธรรมชาติ เอกภาพ แผ่กระจายแตกต่างหลากหลายรวมศูนย์เกิดดุลยภาพ เจริญธรรม พระคุณเจ้าทั้งหลาย เจริญพรผู้รักชาติด้วยปัญญา จงพยายามพ้นจากความเชื่อ ทั้งหลาย ข้าเอาสัจธรรม สะท้อนสัจธรรม มานำเสนอหลักการปกครองธรรมาธิปไตยเก้าคือ หลักประกันในการอยู่ร่วมกันอย่าง อยู่ร่วมกันของคน นับแต่สองคนขึ้นไปถึงร้อยล้านคนหมื่นล้านคนในทางส่วนรวม ดุจดั่งน้ำที่มีคุณภาพ เหนือ หอยปูปลาทั้งปวง ในทุกมิติ นับแต่การเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคม ทุกระดับ ครอบครัวหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดทุกองค์การ ทุกองค์กร ทุกบริษัท ทุกสหกรณ์ และอื่นๆที่เป็นองค์กร ท่านทั้งหลายลองสมมุติการอยู่ร่วมกัน ของคนสักสิบคน ทุกคน จะแฮปปี้ มีความสุข เพราะทุกคนรู้ เมื่อรู้ ก็ไม่กล้าที่จะ ข่มขี่กัน และเสียเปรียบ ฝ่ายแขฝ่ายแรงงาน ลูกจ้าง มีสหภาพ มีองค์กรของตน ก็จะ ค้าน ฝ่ายเอาเปรียบได้นายทุน หรือทางราชการได้ อีกอย่าง หลักการปกครองธรรมาธิปไตยเก้านี้ เป็นหลัก เป็นเหตุ เป็นมาติกา เป็นบ่อเกิดของกฎหมายรัฐธรรมนูญของกฎหมายใดๆทุกระบบทุกระดับ ยิ่งไปกว่านั้น หลักการปกครองธรรมาธิปไตยเก้านี้ ยังเป็นกฎหมาย ความมั่นคงสูงสุดที่แท้จริง ความมั่นคง สูงสุด คือความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นหลักเอกภาพของปวงชน เป็นสัญญา ประชาคมของปวงชน เป็นหลักนิติธรรมของปวงชน ที่เปิดเผย เมื่อประกาศ ใช้ไปสักสองสามปี ตาสี ยายมียายมาทุกคน จำได้ ใช้เป็น นอกจากนี้ หลักการปกครองธรรมาธิปไตยเก้านี้ พระเจ้าแผ่นดินประชาชน ศาล <coughs> นักการเมืองแท้ <coughs> ต่างก็ถือ หลักการปกครองธรรมาธิปไตยเป็นหลัก เป็นตัวตั้ง เป็นประถมภูมิ กระดุมเม็ดแรก และมีกฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นวิธีการปกครองเป็นรอง กระดุมเม็ดที่สอง การนำเสนอแก้ไขเหตุวิกฤตชาติ ดังกล่าว จึงถูกต้องยิ่งใหญ่ทุกวินาที จุดหมายมาก่อนวิธีการใดๆหลักการปกครองธรรมาธิปไตย จะต้องมาก่อน กฎหมาย รัฐธรรมนูญ เสมอฉันนั้น เมื่อมีจุดหมายแห่งชาติ ย่อมมีความก้าวหน้า เมื่อมีความก้าวหน้า สักวันหนึ่ง จะถึงจุดหมายความสำเร็จ ก้าวหน้าทุกวัน สู่จุดหมาย และยังตรงกับกฎธรรมชาติ เอกภาพ หลักการปกครองธรรมาธิปไตยแผ่กระจายแตกต่างหลากหลายรวมศูนย์ประชาชนและกฎหมายรัฐธรรมนูญเกิดดุลยภาพดังนี้แล้ว ย่อมยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เพราะการเมืองธรรมาธิปไตยคือ สัมพันธภาพ สาม ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันคือ รู้แจ้งขันธ์ห้า รู้แจ้งกฎ ธรรมชาติ จึงประยุกต์สู่การเมืองการปกครองธรรมาธิปไตย ดุจเดียวกับกฎธรรมชาติ อสังขตธรรม องค์เอกภาพกับอสังขตธรรมแตกต่างหลากหลาย ดุจเดียวคำสอนของพระพุทธเจ้า นิพพาน บรมธรรม ธรรมาธิปไตยอัคราไม่สิ้นสุด เป็นลักษณะ องค์เอกภาพ ส่วน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นลักษณะ แตกต่างหลากหลาย หรือจุดหมายยุทธศาสตร์มาก่อนมรรค หรือวิธีการใดๆ กลยุทธ์ ยุทธวิธี เพราะโรค ต่างก็ยึดมั่นถือมั่นในหลักปรัชญาการเมือง จิตนิยมบ้าง เชื่อว่าจิต คือความจริงแท้ วัตถุเพียงปรากฏการณ์ หลักปรัชญาวัตถุนิยมบ้างเชื่อว่าวัตถุ เป็นความจริงแท้ ส่วนจิต เป็นปรากฏการณ์ พวกเขา ทางตะวันตก จึงต้องเชื่อ ศรัทธา ห้ามสงสัยตามวิธีการแห่งลัทธิลัทธิเทวนิยม พราหมณ์คริสต์มุสลิม แต่เมื่อ พุทธสาวก ชาวพุทธพิสูจน์ด้วยวิปัสสนาทั้งสองลัทธิ และลัทธิเทวนิยมทั้งปวง เป็นเพียงแนวคิด ล้วนไร้แก่นสาร เกิดแปรปรวนดับไป ดุจดังผายลม เพราะแนวคิดเป็น สังขาร ให้ยึดมั่นถือมั่นสังขารตามกฎไตรลักษณ์ จึงเป็นอวิชชาคือไม่รู้จริง อุปทานคือ ยึดมั่น ถือมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ว่าไม่เปลี่ยน เห็นผิดจากความเป็นจริง สะท้อนสัจธรรมเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ส่วนแนวคิดทางปรัชญาลัทธิเรียกว่า ทิฏฐิ หรือ ทิฏฐิหรือ จากคณะธรรมาธิปไตยเพื่อชาติ ก็ฟังแล้วไปตึกตองไต่ตอง ขอเจริญธรรม